ผักบุ้งแก้ว สวัสดีค่ะพบกับมุ้ยอีกแล้วนะคะ กับทางช่องบ้านสวนนิภาพรนะคะ มีข่าวดีมาบอกนะคะ ตอนนี้สามารถติดตามมุ้ยได้ทั้งใน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะบ้านสวนนิภาพรทางแฟนเพจจะชื่อว่าบ้านสวนนิภาพร มุ้ยแฟนเพจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มุ้ยด้วยค่ะ มี2ช่องทางให้ติดตามค่ะ วันนี้เดี๋ยวมุ้ยจะพามาดู แล้วก็มาเก็บเม็ดย่านางนะคะ เมล็ดย่านางนี่ไงลักษณะของเมล็ดย่านางที่สุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยคือสุกแล้วนะคะนี่ ใบย่านาง ที่เอามาต้มอะค่ะใบย่านางเอามาต้มแล้วก็ เอาทำมาเป็นน้ำดื่มได้ค่ะ ปั่นเป็นน้ำดื่มได้สมุนไพรนะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บย่านางเมล็ดย่านางนี่กำลังสุกเลยนะคะ จะเอาไปเพาะนะคะ จะเอาไปเพาะ นี่นะคะเม็ดย่านางที่สุกแล้วนี่เห็นไหมคะ โอ้อย่างเยอะเลยค่ะ เยอะมาก นี่เห็นไหม นี่นะคะ เยอะมากนี่ไง เยอะมากเดี๋ยวเรามาเก็บเลยนะคะ นะสูงมาก เอาไม่ถึงอ่ะเอาตัวที่ถึงแล้วกันเนี่ยใกล้ๆต่ำๆสวยมากเลยอ่ะ เม็ดแดงมากเลยอ่ะ เห็นไหม ลักษณะก็คือมันจะเป็นเม็ดแดงๆอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมแดงสวยนะคะ นี่เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ โอ้โห โอ้โดนแดงมากเลยอ่ะ โอ้สูงเอายังไงอ่ะคราวนี้ เอาไม่ถึงอ่ะ เกือบไม่ถึง ยังแดงๆยังเหลืออยู่นะคะ เนี่ย <coughs> มันสูงนะคะแดงๆยังเหลืออยู่แต่เรามีวิธีค่ะเดี๋ยวเรามา ดูวิธีกันนะคะว่าจะเอายังไงเพราะมันสูงเราไม่ถึงนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีต่อนะคะ นี่นะคะเป็นเม็ดย่านางนะคะนี่ ที่สดๆจากต้นที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในมันนะคะ จะมาบีบดูข้างในมัน เห็นไหมโอ้ย นี่อันนี้นะคะ เป็นเมล็ดข้างในนะคะ อันนี้เป็นเม็ดย่านางนี่นะในเม็ดย่านางนะคะนี่ เห็นไหม นี่ เม็ดย่านาง นะคะ นี่นะคะเป็นต้นย่านางนะคะที่ จากเมล็ดมันหล่นลงมานะคะนี่แหละเพราะว่าต้นเก่ามันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ต้นเก่ามันอยู่ตรงนี้นี่ไงเห็นไหม หลังจากที่เก็บเมื่อกี้ต้นเก่ามันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเม็ดมันหล่นลงมามันก็จะแตกขึ้นมาอย่างนี้นะคะนี่อันนี้คือ ต้นย่านางที่เกิดจากเมล็ดนะคะนี่เมล็ดแดงเมื่อกี้แหละค่ะหล่นลงมาแล้วมันเกิดนะคะนี่เห็นไหม เป็นเมล็ดของปีที่แล้วนะคะนี่มันหล่นแล้วก็เกิดขึ้นมาเองเลยแต่ว่าปีนี้เดี๋ยวเราจะเพาะเลยนะคะ ให้เป็นพุ่มใหญ่ๆเลยอย่างนี้นะคะ หรือ นี่เห็นไหม เม็ดย่านางนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้คำแนะนำในการทำเกษตรอะไรของมุ้ยนะคะว่ายังไงบ้างสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามมุ้ยได้ทั้ง ทางช่อง YouTube นะคะบ้านสวนนิภาพรแล้วก็ มีอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะก็คือ Facebook Fanpage นะคะทางช่องบ้านสวนนิภาพรมุ้ยแฟนเพจนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สูง อันนี้สูงยังเก็บไม่ได้นะคะ แล้วเราเก็บรอบหน้านะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มุ้ยด้วยนะคะ